สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องหวานสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะน้องหวานอยู่กับ NAVARA NP300 คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะราคา 418,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคา 418,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตร ผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรง คันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเท่านั้นจ้า เดี๋ยวเราไปชมข้างด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตาไฟของน้องนะคะ ไม่มัวไม่หมองกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นสีดำดุๆกันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะ เป็นสีตัดกับตัวสีรถมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะคันนี้นะ ราคา 418,000 บาทเท่านั้นจ้า ยางนะคะเป็นยางใหม่เลยนะคะ น้องหวานเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะคะ4เส้นนะคะ แล้วก็ล้อนะ เป็นล้อกระทะผ่าจากศูนย์ nissan เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะนี่คันนี้นะมีคิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จองรถกับน้องหวานจองแค่ 1,000 บาทนะคะ น้องหวานติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักการใช้งานเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะเป็นรถใหม่รถสภาพเดิมๆเพิ่งเข้ามาเลยนะจ๊ะสำหรับน้องนะ คันนี้นะคะราคา 418,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีประวัติการผ่อนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ นี่บอกเลยว่ามาชมความใหม่ของน้องมากๆเลยนะ เป็นรถปี 2019 นะ บอกเลยว่าเป็นรถป้ายแดงมือเดียวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านในสภาพสวยมากสวยกริบมากๆเลยและที่สำคัญนะ เบาะของเขา นี่พลาสติกนะ จากป้ายแดงยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าขับคนเดียวไม่มีคนนั่งซ้อนข้างในแน่นอนนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวเราแอบมาชมเลขไมล์ของน้องนิดนึงนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะ 4,809 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ 4,809 กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะบอกเลยว่าสภาพการใช้งานของน้องน้อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลย นี่สภาพด้านนอกสวยแบบนี้ เดี๋ยวไปแอบดูสภาพด้านในนิดนึงนะ ว่าจะสวยขนาดไหนโอ้ยหนักจริงนะคะสำหรับคันนี้ สักครู่ค่ะ ฮะ โอ้กอดหนักจริง ไหนตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหม นี่นะคะ สภาพห้องเครื่องใหม่กริบมากๆเลยนะคานหน้าของเขานะคะ ไม่มีบิดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวเลยนะคะ แบตเป็นแบตใหม่เนาะแผ่นเพจจากโรงงานจุด mark จากโรงงานมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สติกเกอร์มอกจากโรงงานดูแผ่นกันความร้อนยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆใครที่ไม่ได้นะพลาด ส่วนใครที่กำลัง ดูอยู่นะ บอกเลยคันนี้จอง 1,000 บาทนะ จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวจองรถกับน้องหวานนะคะ มี 4 เงื่อนไขง่ายๆเลยนะคะ 1. จองผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ 2. ส่งบัตรประชาชนมาเช็คเครดิตฟรี 3. จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ และ 4 สุดท้ายนะ วันรับรถนะลูกค้าอยากมารับรถด้วยตัวเองนะคะ น้องหวานมีค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหารให้เลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะน้องหวานดูแลให้หมดเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะ เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างให้แล้วนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากเห็นน้องหวานมาแจกโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหวานด้วยนะคะ เต็นท์รถของเรานะมี 2 สาขานะคะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่อำเภออรัญประเทศทางไปตลาดโรงเกลือค่ะ สาขาที่ 2 นะคะ อยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหวานและพี่ๆทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ